สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดก็ทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูวันนี้มีอาหารอะไร น่าสนใจมาก คือว่าไปเดิน ตลาดแล้วเห็นแล้วก็อยากกิน นั่นคือ ป๊าบ มันคือปูนะคะ ปูเป็นตัวๆนะคะ คือตอนนี้แบบสีน่ากินมากก็ใกล้เวลาจะได้ทานกันแล้วนะคะ ก็ สำหรับปูที่นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆนี้เป็นปูทะเล ที่ไทยก็ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ที่ไทยโลนึงน่าจะประมาณ900กว่าบาท ตัวนี้มันก็ประมาณโลกว่า อันนี้แอคซื้อมาในราคา 60 ดอล ก็อยู่ประมาณ 1,800 1,800 ได้ 63 1,800 นะคะ ก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าอยากกินเนอะเราก็ไม่ได้กินบ่อย ก็ เดี๋ยวลองไปกินดูนะคะว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวมาบอกกัน